กะกับสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dek Akha Noy Bon Doi เนาะมื้อนี้มาเว้าก็บ่มีหยังหลายเนาะ แต่เราจะมาเว้าแบบ เรื่องความเชื่อนะท่านผู้ชมแต่จะเป็นจั่งใดให้ สิเล่าให้ท่านผู้ชม ไปพร้อมๆกัน บ่เชื่อแล้วอย่าไปลบหลู่เนาะท่านผู้ชม แต่อันนี้ แม่นความเชื่อของเผ่าเฮานะท่านผู้ชมเผ่าอาข่านะ บ่ฮู้ว่า ท้องถิ่นอื่นจะมีความเชื่อบ่เนาะ ดังที่เรากำลังจะมาเปิดเล่าเรื่องนี้นะ ไปเฮาไปรับชมพร้อมๆกันก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปของท่านผู้ชมเอาล่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเราจะมาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ชมได้ฟังถ้าท่านผู้ชมใดชอบใจก็ กดไลค์กดแชร์ก็กด ติดตามท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจเอาเราไปเลยไปรับชมพร้อมกัน สบายดีเนาะท่านผู้ชม คือ ประเด็นนี้เรา ประสบการณ์ อดีตเนาะประสบการณ์ที่ เคยพบเคยเห็น เคยเจอมานะท่านผู้ชม แบบถ้าก็บ่อยากเชื่อปานใดดอกเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ ตอนนั้นช่วงปีผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมปีก่อน ช่วงผ่านมานี่ ถือว่าเราไป อันนั้นน่ะไป เข้าป่าไปนอนป่าซื่อๆเนาะ ไปล่าสัตว์เข้าป่านะท่านผู้ชม เอาข้าวเอา ผ้าปูผ้าห่มแม่นหยังไปเนาะท่านผู้ชมเอาอาวุธ มีดพร้าแม่นหยังไปเอาไปนอนป่าเข้าป่าป่าก็เลิกอีกท่านผู้ชมถือว่า ตอนนั้น เราไปคนเดียวนะท่านผู้ชมเราไปนอนคนเดียว แต่ก็ บ่ได้คิดหยังนะท่านผู้ชมเพราะว่า สำหรับความเชื่อนี่มันบ่แน่บ่นอนแน่ท่านผู้ชม เนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ถือสาบ่ได้สนใจปานใดนะท่านผู้ชมเรื่อง ผีเรื่องเอยหยังเนาะความเชื่อถือของเผ่าเฮานะแต่ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่สลับซับซ้อนท่านผู้ชม เวลานั้นก่อนเราจะออกจากบ้านประมาณ4โมงกว่าแล้วไปฮอดอยู่พุ่นไปฮอดอยู่ป่า7โมงนั้นผู้ชมไปผู้เดียว เข้าป่าได้ประมาณ12โมง กลางคืน นั่งอยู่ผู้เดียว บ่มานะท่านผู้ชม ป้าโธ่ ไปคนเดียวอีกท่านผู้ชม เชื่อบ่คันแม่นท่านผู้ชมนี่คันแม่นทุกคนที่ติดตามอยู่นี่คิดเบิ่งว่าสิกล้าไปนอนคนเดียวในป่าบ่ คิดเบิ่ง แล้วก็ไปบ่มากลับ ขึ้น บ่อนพักที่เราสร้างไว้อยู่กกไม้นะท่านผู้ชมเวลานั้นเราขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนแล้วก็ประมาณ12ประมาณ1โมงนี่ประมาณ1โมงครึ่งนี่ได้ยินเสียงนะ คือแต่หมาหอนนะท่านผู้ชม อ๋อมาแต่อันอยู่เทิงภูนะอยู่เทิงภูบ่อนเราสร้างที่พัก เทิงภูอ๋อ เอ๊ะคิดว่าตุมี แล่นไปเบิ่ง แล่นไปเฝ้าไปตัดหน้าแต่คือแต่ว่ามันฮู้นะท่านผู้ชมจักเป็นแนวใดฮู้ แล้วก็ตายก็มาเห็นตัวอีเห็นตัวนึง ก็ได้ตัวนั้น มันจะมีคลิปเพิ่นลงมันตอนไปนอนป่าอยู่หั่นเนาะ สามารถไปติดตามรับชม คลิปเก่าได้ EP เท่าไหร่ว่า EP 26นี่แหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็เช้ามา นี่เป็นความเชื่อประเด็นคืออยู่บ่อนนี้นะท่านผู้ชมประเด็นคือ ที่เราจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนี่นะประเด็นคือ มันอยู่จุดนี้ จุดประเด็นคือ ที่ว่าความเชื่อเฮาความเชื่อของเผ่าอาคาเฮานี่มันว่ายามไปนอนป่ายามไปป่าบ่ยามไปป่าบ่ไปนอนป่าบ่นี่เฮาบ่ให้เอาร่วมกันคือมี3อย่างนะท่านผู้ชมคือใบตองกับน้ำและก็ฟืน เขาบ่ให้เก็บเขาบ่ให้เอามารวมกัน ไปเบิดเดียวไปพร้อมๆกันเขาบ่ให้เอารวม จำไว้นะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ฮู้สำหรับท้องถิ่นอื่นนี่จะ มีความเชื่อแนวใดเนาะแต่ว่าสำหรับท้องถิ่นเผ่าอาคาเฮานี่ จะมีความเชื่อว่าเวลาไปนอนป่าเนาะ เวลาไปนอนป่าบ่ไปป่าบ่ให้ เอาอัน3ชนิดนี่เนาะคือใบตองกับน้ำ ฟืนเนาะขอนไม้นั่นแหละบ่ให้เก็บไปร่วมพร้อมกัน3อย่างนี้ เนาะอันนี้เป็นความเชื่อนะท่านผู้ชม ถ้า ท้องที่อื่นเป็นอะไรท่านผู้ชมได้รับชมอยู่คัน มีความเชื่อแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะท่านผู้ชม เป็นอะไร แล้วก็ แรงๆตอนแรงประมาณ 5โมง 5โมงนี่ ค่อยไปแต่งกินอยู่ห้วยกลางห้วยเลยค่อยไปแต่งกินนั่นน่ะ แต่เฮาก็บ่ได้ถือสามีหยังบ่ได้เอาใจใส่บ่ได้สนใจมีหยังเนาะกับเรื่องพวกนี้มีแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นความเชื่อ บ่ได้เอาจริงเอาจังแบบไปสนใจเรื่องพวกผีมีบ่บ่มีบ่หั่นก็บ่ฮู้นำเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาเป็นคนที่ใจแข็งนะ แบบบ่ย้านนี่ แล้วก็ไป ไปเหยียบหลุมป่าช้าเก่า ของ เขาเอิ้นว่าอยู่แถวเมืองเรามันจะมีแถวอัน เผ่ามูเซอร์แล้วก็เผ่ากุยเนาะ ไปเหยียบอันหลุม ป่าช้านี่ เพิ่นก็บ่ได้สนใจข้อยก็บ่ได้สนใจว่ามันเป็น หลุมศพป่าช้านี่ แต่ว่าอันตัวนั้นตอนเฮาไปเหยียบตอนข้อยไปเหยียบมันมีเกิบกับเสื้อผ้าเขาทิ่มอยู่ในขุมอันนี้ ยิงตบฟัน5นัด เป็นอะไรมันบ่ตาย เจาะยิงเลยท่านผู้ชมคือแต่ละเมอนะตอนนั้นน่ะคือว่าควบคุมอารมณ์บ่ได้เลยตอนนั้นนี่ คือแต่มีบางสิ่งบางอย่างมาเฮ็ดสายเนาะ ไปเหยียบหลุมศพป่าช้าตรงนั้น แต่ว่า คืนนั้นก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น วันต่อไป เฮาไปนอนป่าตอนนั้นนี่ แม่นวันถัดไปหั่น เริ่มรู้สึกตัวแล้ว โอ้ เฮานอนอีกนอนต่อบ่ได้แล้วข้อยนอนต่อบ่ได้แล้ว คืนนี้ อยู่นี่บ่ได้แล้ว ตัดสินใจ มื้อนั้นเราตัดสินใจ เตรียมเครื่อง มั่งที่พัก ที่พักบ่ได้มั่งเมียงเครื่องของลงจากบ่อนนอนไป สาเหตุประเด็นก็คือเกิดจาก เก็บใบตองกับน้ำแล้วก็ฟืนร่วมพร้อมกันกลับไป ใส่นำกันก็เลยมัน เป็นเหตุประเด็นนี้เกิดขึ้นเนาะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตอนนั้นเพิ่นเก็บของค่อยเก็บของออกจากป่านั่นประมาณช่วง 5 โมงกว่าๆแล้ว5 โมงกว่าๆออกไป ไกลที่พักไป ประมาณ100ไปเมตรนี่แหละท่านผู้ชม100 เมตร รู้สึกตัวแล้วเด้ คือแต่อยู่ในคอนี่มัน แบบว่าอาการมันบอกบ่ได้นะท่านผู้ชมแบบว่า มันซอดนี่ซอดทางหลังนี่ มืดๆไว้คือแต่มีคนมานั่งข้างหลังนะท่านผู้ชม คือแต่มีคนมานั่งข้างหลัง แต่ก็บ่ได้สนใจหยัง บ่ได้สนใจหยังกับฮอดครึ่งทาง มีเสียง ถ้าบ่เชื่ออย่าลบหลู่นะท่านผู้ชม ต้องจำคำนี้เอาไว้ ตอนไปนอนป่าหรือว่าไปป่า มื้อเดียวก็อย่า เฮาบ่ควรเอาสามชนิด3อย่างนี่มันเป็นสิ่งอัปมงคลมันบ่ดีเนาะสิ่งที่บ่ดี จะพาให้เฮา ພົບເລື່ອງບໍ່ດີ ใบตองหนามฟืนนี่เนาะ เฮาบ่ควรเอาไป แต่ด้วยที่เฮาเป็นคนใจกล้าเนาะท่านผู้ชม ด้วยเป็นใจแข็งใจกล้านะ กลับไปฮอดครึ่งทาง ครึ่งทางที่เฮาออกจากที่พัก มันก็ไกลเติบเลยท่านผู้ชม ย่างไป 2 ชั่วโมงกว่าๆ เฮาย่างไป มาฮอดครึ่งทางแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วท่านผู้ชม ได้ยินเสียง เวลาเฮาหยุดมันบ่ส่งเสียงนะท่านผู้ชม เฮาย่างไปประมาณสามก้าวนะท่านผู้ชม สามก้าวก็เสียงมันจะดังขึ้นอีก ดังขึ้น เวลานั้นควบคุมอารมณ์บ่อยู่เลยท่านผู้ชม เสียงมันมาจากด้านหลังนะท่านผู้ชม หลังซื่อก็บ่แม่น ข้างๆ ซื่อก็บ่แม่น แต่มันจะเป็นอยู่แจอันหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชม อยู่หลังซื่อก็บ่แม่น อยู่แจซื่อก็บ่แม่นนะท่านผู้ชม มันฮ้องแบบเฮาอยู่จะนี่เนาะ เฮาอยู่จะนี่ ทางนี้ก็บ่แม่น ทางนี้ก็บ่แม่น ทางหลังก็บ่แม่น แต่มันฮ้องแบบประมาณนี้นะท่านผู้ชม เสียงอันมันโคตร โอ้ เฮาเชื่อเลยว่ามันบ่แม่นแต่เล่า มันบ่แม่นแต่เรื่องเล่า มันมีอยู่จริงนะท่านผู้ชม เฮาเชื่อแท้ๆ ประสบการณ์พบเห็นเหตุการณ์ตอนนั้น เดี๋ยวนี้ยังฝังใจอยู่เลยท่านผู้ชม ปืนนี่แบะมาทางนี้นะท่านผู้ชม จับใส่บ่ามา ปืน บ่อยากย่างเข้ามา จัก เฮาหยุดแล้วมันมิด เฮาไปแล้วมันดังนะท่านผู้ชม คิดออกแล้ว แต่มันมีเปอร์เซ็นต์รอดนะท่านผู้ชม มีเปอร์เซ็นต์ความเชื่อถือ ประเด็นก็คือ มันคือผีลายเนาะท่านผู้ชม ผีลายคน ผีลาย ผีตาม อะไรกันที่ว่าก็ผีตาม ผีตามเฮาเนี่ย แบบว่ามาไล่เฮามาเนี่ยท่านผู้ชม ผีอะ เขาว่าอย่างนั้น แล้วก็มันมีวิธีแก้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความเชื่อ แต่เพิ่นได้เชื่อแท้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นเฮาเคยพบเคยเห็น เคยผ่านมาเหตุการณ์นั้นเนาะท่านผู้ชม ตอนนั้นเฮ็ดแนวใดก็สุดเลย สุด โอ้ คิดหยังบ่ออกเลยท่านผู้ชม ตอนนั้นมีความกดดันหลาย คิดออก เอ๊ะ แต่กี้เขาคนเฒ่าคนแก่นี่เว้านะว่า ผีตามนี่ ต้องเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งถิ่มให้ไว้ บ่ ถุงเป้บ่ ข้าวบ่ สิ่งของที่เฮามีนะท่านผู้ชม สิ่งของที่เฮามีนี่เนาะ เอาถิ่มไว้หลัง เอาถิ่มไว้หลัง แล้วก็เวลาผีตามหรือว่าผีไล่หั่น บ่ต้องหันหน้ากลับหลังเดินหน้าตรงๆอย่างเดียวบ่ต้องหันหลังกลับ เด้ออันนี้เป็นความเชื่อของเฮาของข้อยนี่ ที่ว่าผ่านมาแล้วแต่ ผู้รับชมผู้ฟังอยู่จักเชื่อบ่บ่เชื่อบ่เนาะ ข้อยนี่ว่า ตอนนั้นเวลานั้นนี่ เกือบควบคุมอารมณ์บ่อยู่แล้ว คิดออกนะโดยที่ใจกล้าแล้วก็สติยังบ่แตกเทื่อเนาะ คิดออกได้ว่าเอ๊ะคนเฒ่าคนแก่เขาว่า คัน โตนี้มานี่ต้องให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งทิ้งให้เขาไว้ เขาจิบ่ไล่มา โดยที่เป็น ข้อยนี่เนาะเป็นคนสูบยานะท่านผู้ชม ยาสูบนะ โดยที่ข้อยมียาสูบนะท่านผู้ชมแล้วก็ คิดออก ตอนนั้นใส่ธงเสื้อมานะเป้กระเป๋าข้างหลัง กระเป๋าก็หนักสมควรท่านผู้ชมตอนนั้นนี่เป้ปืนตัวนึง ข้อยคิดออกแล้วตอนนั้นว่าคนเฒ่าคนแก่เว้าแนวนี้แนวนี้ ก็เลยเอายาสูบ มียาสูบสองซอง ใส่เบื้องขวากับเบื้องซ้ายกลับมาตอนนั้น ยาสูบก็หมดละจุกหมดละจุกหมดละจุด จนว่าคิดออก โอ้เราต้องถิ่มยาสูบให้เขาไว้ นะ เราต้องลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชม แน่นอนอยู่แล้วคัน พบเจอ เวลา ที่เป็นแบบข่อยเวลานี้ ต้องสติแตกแน่นอนคนที่ใจบ่กล้า เว้าแท้ๆนะท่านผู้ชม ก็เลยเอายาสูบนะท่านผู้ชมทิ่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 มมาทิ่มมาทิ่มมา จนหมดซองเลยเฮาทิ่มมาทิ่มมาทิ่มมานี่ แล้วก็ มันเงียบไปสักพักนะท่านผู้ชมเสียงนั้น อัศจรรย์อัศจรรย์จริงๆมันเงียบเงียบไปสักพัก แต่มันก็ดังอีก ย้อนหยังท่านผู้ชมฮู้บ่ประเด็นก็คือเฮาบ่เอาไฟจูด กับไฟหันไว้ไฟแช็กนั่นแหละ ให้แต่ยาสูบแต่บ่ได้ให้ไฟแช็กคนเฒ่าคนแก่เขาถิ่มยาสูบเวลาผีตามแนวนี้นี่ เพิ่นจะ จุดไฟแล้วก็เอาถิ่มมาให้เนาะแต่เพิ่นนี่ข้อยนี่ดันบ่จุด มีแต่ถิ่ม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 ให้นะท่านผู้ชมถิ่มบ่ได้จุดเอ้าโอ้คิดออกย้อนหยังมันจึงมาไล่อีก สาเหตุก็คือ เฮาบ่เอากับไฟให้เขาเนาะท่านผู้ชมผีมันก็ฮู้อยู่ดอกว่าให้แต่ยาสูบมันสิสูบจะได้คันบ่มีไฟแช็กบ่มีไฟขีดกับไฟเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็คิดออก ก็เลยทิ่มกับไฟหันไว้ทิ่มไว้ตอนนั้นทิ่มกับไฟแล้ว เสียง หายมิบเลยตอนนั้น เอ๊ะ ข้อยคิดว่าลั่นปืนใส่บ่ แต่เฮาบ่ควรเฮ็ดเนาะท่านผู้ชม ผีมันบ่ย้าน ผีลาย ผีตาม เฮาบ่ควรไปด่าไปไห้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าคนเฒ่าบางคนก็ว่าคันเฮากล้าด่าก็ด่า มันจะย้านเฮา มันจะอายเฮา คันเฮาด่ากล้าด่า ประเด็นก็คือ เวลาเข้าป่าบ่เนาะ เพื่อเตือนสติท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Dek AKha Noy Bon Doi เนาะ เวลาเข้าไปอย่าเอาใบตองกับน้ำฟืนร่วมกันสามอย่างนี่ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะ บ่ควรเอาสามอย่างนี่เข้าไปในป่า เวลาไปนอนป่าบ่ควรเอากลับพร้อมๆกันเนาะ เฮาต้องไปเอาน้ำ ค่อยไปเอาน้ำรอบนึง ค่อยไปเอาใบตองใบนึง ค่อยไปเอาฟืนใบนึงเนาะ มันจึงถูกกฎธรรมชาติเนาะท่านผู้ชม มันผิดกฎธรรมชาตินะ ที่ว่าเอาใบตอง เอาน้ำ เอาฟืนไปพร้อมๆกัน มันเป็นสิ่งบ่ดีนะท่านผู้ชม เวลาเข้าป่านี่ จะบอกท่านผู้ชมไว้แบบนี้ ประเด็นนี้ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมใดคันว่าลืมก็ เฮามีวิธีแก้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเด้ บ่ต้องลอง บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ห้ามลอง ห้ามเฮ็ด บ่แนะนำให้เฮ็ด บ่ต้องเอาใบตอง น้ำ ฟืนนี่ไปพร้อมๆกันสามอย่างนี่ แต่มันก็มีวิธีแก้นะท่านผู้ชม มีวิธีแก้แบบ คือข้อยเว้ามานี่นะ เวลานั้นนี่ ช่วงที่เฮาพบปัญหา คือข้อยเล่าผ่านมานี่ เฮามีอีหยังก็ถิ่มให้เขา ถิ่มให้เขา แล้วก็อย่าหันหลังกลับไป โอเค แต่เวลาเข้าป่านี่ มันมีความเสี่ยงความอันตรายสูงเนาะท่านผู้ชม เวลาเข้าป่าครับ เวลาเข้าป่าไปนอนป่าบ่ เฮาบ่ควรเอาฟืน เอาไฟ เอาใบตองนี่ เอาน้ำนี่ สามอย่าง บ่ควรเอาเนาะ มันเป็นสิ่งบ่ดี มันจะพาให้ก่อเกิดเหตุการณ์ให้เฮาเนาะ มันบ่ดี เฮาบ่เว้าดีกว่า บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อท่านผู้ชม เว้าแท้ ก็คลิปนี้ก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ที่ข้อยได้ผ่านมานี่เนาะ ที่ข้อยได้พบเหตุการณ์ต่างๆ เวลาเข้าป่า แล้วก็อย่าลืม ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมท่านผู้ชมใดที่เข้ามารับชมที่ยังบ่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะท่านผู้ชม เอาละ พบกันใหม่ในสำหรับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมใดชอบใจคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาเนาะท่านผู้ชม ยินดี